โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ item บวก location บวก slot นะครับ ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์ค่อนข้างมีประโยชน์มากนะครับ เอาไว้ทำแบบพวกสกิลนะครับ หรือเอาไว้ทำ map ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะใช้กับสกิลซะมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ เช่น ถ้าผมสวมหมวกนี้จะได้รับเอฟเฟกต์ Dark Shade นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับเนี่ย แต่ถ้าผมถอดเดี๋ยวมันก็จะหายนะครับ เดี๋ยวก็หายนะครับ ซึ่งมันมีอยู่ 4 หมวดหลักๆนะครับในการใช้นะครับ ขั้นแรกเราก็ทำการใช้เป็นคำสั่งบวกประเภทนะครับ แล้วก็ตามด้วยระบุเจาะจงนะครับ เราก็จะใช้เป็นคำสั่ง hash item นะครับ ใช้เป็น item เอาไว้ระบุว่าเราต้องการใช้ตรวจจับไอเทมอะไรนะครับ เราก็จะใส่เป็นชุดเกราะเหล็กชุดเกราะนะครับ ได้ชุดเกราะ diamond นะครับ โอเคครับ พอระบุประเภทชุดเกราะเสร็จแล้วก็กด dash อย่างนี้เลยครับ เป็นจุดนะครับ เป็นลูกน้ำนะครับ แล้วก็เป็น location นะครับ ต่อด้วย location แล้วก็ตามด้วยสล็อตนะครับ เขาก็จะมี 4 หมวดหมู่หลักๆ ซึ่งผมได้สรุปมาแล้วว่า หมวดหมู่นั้นมันมีหน้าที่เอาไว้ทำอะไรนะครับ อันแรกนะครับก็จะใช้กับชุดเกราะนะครับ ก็เป็นเสื้อของเกราะนะครับ แล้วเราก็ระบุสล็อตเป็น0นะครับ ทุกอย่างของเกราะจะเป็นสล็อตเท่ากับ0นะครับ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันนะครับ แล้วก็ตามด้วยเอฟเฟกต์ที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา dark อันนี้นะครับ dark key บอกจำนวนครับ แล้วก็ true นี่ครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่เชือกเสื้อเกราะนะครับ ต้องใส่ก่อน แล้วก็ลองเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนี่ครับ มันก็จะขึ้นนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ผมทำกระดานสรุปมาไว้แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้อันแรกก็จะเป็นชุดเกราะนะครับ อันที่สองก็จะเป็นกางเกงนะครับ กางเกงอันที่สามก็เป็นรองเท้านะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นหมวกนะครับ โอเคนะครับ ก็ ครับ ตอนนี้ผมก็พิมพ์คำสั่งเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่กางเกงนะครับ เดี๋ยวผมต้องใส่กางเกงก่อน นี่ครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ใส่คำสั่งตัวนี้เข้าไปนะครับ ทีนี้ผมก็จะได้เอฟเฟกต์นี้เป็นเวลา 2 วินะครับ ซึ่งอันนี้คือกางเกงนะครับเนี่ย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งคำสั่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ